มีเรื่องเล่าอะไรมาแชร์ของเราวันนี้ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดในรายการเหมือนกันก็เป็น Epic Ghost Camp ค่ะ
เวลาเราเจอผีเราก็ยังยิ้มอย่างนี้ป่ะ
อืม
ก็ตกใจหน้าเหลือเหมือนกัน
อืม
ใช่
มาเกิดอะไรขึ้นคะอันนี้มาจาก EP ไหนคะ Ghost Camp
EP ที่เป็นบ้านของน้องสตรีมเมอร์คนหนึ่งแล้วกัน
อืม
อืม
คือบ้านเนี้ยค่ะเขาก็เป็นคนชวนเราไปเองด้วยซ้ำเพราะว่าเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าบ้านเขาเนี่ยโหดที่สุดตั้งแต่ที่เราไปมาแน่นอน
อืม
อ๋อเหรอ
อ่า
อืม
พี่มาบ้านผมสิบ้านผมนี่ของจริง
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เขาแบบ proud to present เลยว่าแบบมีจริงๆนะที่บ้านเขา
เพราะว่าอะไรนะเขาบอกว่าแม่เขาผีเข้าบ่อยใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ใช่เขาเลยอยากให้ไปดู
ใช่ค่ะคือแม่เขามีการผีเข้า
อืมอืมอืม
อืมพิสูจน์ให้ผมหน่อย
ใช่ประมาณนั้นค่ะก็อ่ะเราก็ไปกันแล้วคอนเซปต์ของรายการเนี่ยมันจะเป็นการที่ทับทิมกับเอกอะเข้าไปกับแขกรับเชิญแล้วก็ฟังเรื่องราวจากน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยที่ทีมงานเราอะจะอยู่ข้างนอกน้อง
ประมาณนั้น
อืม
คนที่มี sense ต่างๆก็จะอยู่ข้างนอกคือเขาจะไม่ได้รู้เรื่องราวส่วนนี้ด้วย
ค่ะ
เพื่อป้องกันว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวก็แบบจำมาจากเรื่องเล่าหรือเปล่าสิ่งที่เจอ
อ่า
การเตรียม
อะไรอย่างเงี้ยใช่การจะหาว่าเตรียม
ใช่ครับ
ค่ะเราก็เลยเข้าไปแล้วก็ฟังนะคะแล้วก็ รายการ Epic Ghost Camp เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรายการที่มีโอกาสเจอค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เพราะว่าตามบ้านต่างๆอะค่ะปกติเรานอนเราก็จะนอนแต่ในห้องนอนห้องนั่งเล่นที่เป็นที่เป็นทางที่มันนอนได้จริงๆแต่
อืม
อืม
รายการเนี้ยถ้าเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนขึ้นลงบันไดอ่ะเราก็จะจัดคนไปนอนขึ้นลงบันไดทางขึ้นลงบันได
อื มเออไปถิ่นเขาเลย
ตรงไหน เอาเหรอ
ใช่คือมันค่อนข้างจะนอนผิดที่ผิดทาง
อืม
อืม
ใช่ค่ะ ก็วันนั้นก็ ไปฟังเรื่องเล่า เรื่องเล่าของบ้านเนี้ยค่ะ ก็คือ มันจะมีคนที่แบบอยู่คนเดียวแล้วเจอบ่อยๆเลย มีทั้งเสียงคนขึ้นลงบันไดตอนที่อยู่คนเดียว
อืม
บางคนเนี่ยนอนอยู่ในห้องค่ะ เขาจะมีห้องสำหรับทีมงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนเจอน้องกุมารมายืนข้างๆ
เออเออ
ใช่ มายืนเป็นตัวเลยเขาบอกว่ายืนเป็นตัวแต่ว่าไม่เห็นหน้าแต่เป็นเงาดำๆทั้งตัว
อือหือ
แล้วสิ่งที่เขาเจอมันเกิดจากการที่เขาไปท้ากลางวันว่าแบบทุกคนเจอหมดแหละแต่คนที่นอนอยู่ตรงนั้นนะคะเขาไม่เคยเจอเขาก็เลยพูดออกมาว่าแบบอุ้ยถ้ามีจริงคืนนี้ขอหน่อยอยากเจอ
อ
อ
แล้วก็
ื
ืม
ม
ม
อ่า
าเลยค่ะแล้วก็ใช่
ตามคำขอ อืม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่แบบว่า เขากำลังนั่งเล่นเกมอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์เนาะก็จะมีการนั่งเล่นเกมคนเดียวตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียวอยู่ดีๆก็มีเหมือนกันเลยค่ะเสียงเคาะประตู
อืม
เสียงเคาะประตูแบบปึ้ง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  อ่ะครั้งแรกเขาก็ไม่ได้สนใจนึกว่าแบบอาจจะเป็นโน่นเป็นนี่อะไรก็ได้ผ่านไปไม่ถึง20วินั่งเล่นเกมต่อมีคนมาเคาะอีกค่ะเคาะแบบปึ้ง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 จนแบบประตูอะกำลังสั่นขณะที่กำลังสั่นเขาก็แบบวิ่งพุ่งไปเปิดประตูดู
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่าเป็นที่มาแล้วที่หนักสุดๆอะค่ะก็คือคุณแม่ของเจ้าของบ้าน ผีเข้า
ฮะ
อืม
ใช่เป็นผีกุมารทอง
เข้ายังไง
ที่เขาเลี้ยงเองคือลักษณะเขาจะบอกว่าตอนเข้าอะค่ะเขาจะแบบมีการพูดเสียงเปลี่ยนเป็นเด็ก แล้วก็บางทีผู้ชายแบบสี่คนนะคะรุมจับอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าดิ้นหลุดหมดเลย
อืมอืมเหมือนแรงไม่รู้มาจากไหน
คือมีแรง ใช่มีแรงเยอะผิดปกติแล้วซึ่งเหมือนคุณแม่เขาก็เข้าค่อนข้างบ่อยด้วยจากที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ใช่ประวัติเขาก็ประมาณนี้
อืม
จากนั้นนะคะทีมเราก็จะมีการแบบว่าเข้าไปแล้วก็มีการจับฉลากกันคนที่ต้องนอนว่าแบบว่าใครจะได้นอนจุดไหนของบ้าน
อื
ทำไม
ม
ก็คือแบบไม่มีใครรู้เลยว่า
ใช่ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ไม่มี
รู้
รู้
ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
เนี่ยอยู่กันสี่คนจับฉลาก
ใช่
ใช่
แกนะ
อืม
ใช่ฮะ
ก็คืออะไร
อืมอืม
ไปเลยห้องนู้น
ไปเลยฮะใช่
อืม
เราต้องมีแบบเครื่องของขลังหรือห้ามคลีนเลย
<laughs> จริงๆมีได้ค่ะ
มีได้แต่แบบถ้าสมมติมันแบบในภาพผมเป็นมอนิเตอร์เนาะแล้วแบบไม่มีผีถอดถอดถอดหน่อย
อ่
<laughs> แต่ก็จะขอ
ก็มี
า
ถอดหน่อยใช่มีบ้างฮะ
บ้าง
ผีที่ว่าโหดก็ยังแพ้คุณเอก
อืม
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะก็ตอนนั้นก็กระจายกันนอนอะตามที่จับฉลากได้ทีมเองก็ได้นอนเหมือนกันได้นอนใน
อืม
อืม
ห้องที่น้องเขายืนแล้วเจอกุมารทองข้างๆอะค่ะ
อืมอืม
อ่า
ใช่ทีนี้ก็นอนไปตัวทีมเองอะไม่เจออะไรเลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรแค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยลมมันแรงแล้วมีผ้ามีอะไรขยับในห้องแต่ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นเพราะแอร์
อืม ค่ะ อืม
อืม
ใช่แต่มันจะมีน้องคนนึงค่ะที่มี sense อะเขานอนอยู่หน้าห้องตรงทางขึ้นลงบันได
โอ้โห
ใช่คนนั้นอะมี sense ด้วยแล้วก็เจอเยอะเลยค่ะคราวนี้อย่างแรกเลยเขาเจอแบบว่าตรงที่เขานอนนะคะด้านบนมันจะมีหิ้งพระ ตั้งอยู่แล้วข้างๆหิ้งพระมันก็จะเป็นแบบดอกบัว
อืม
อ่า
ทีนี้เหมือนดอกบัวมันขยับเอง
อู้
ใช่เหมือนมันขยับทั้งๆที่แบบจริงๆถ้าอยู่ดีๆอยู่แล้วมันไม่น่าจะขยับ
เออเออ
อืม
ขยับเหมือนจะเป็นแค่ดอกเดียวนะคะขยับแบบเด้งออกมาอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ค่ะ เออ
แค่นิดนึง
แล้วมันเด้งกลับไหมคะ
ใช่ ไม่เด้งกลับค่ะคือเด้งมานิดนึง
อ๋อ
คือจังหวะที่สายตาผ่านไปปุ๊บ
อืม
ขยับให้เห็นเลย
ใช่ขยับให้เห็นเลยเขาก็ตกใจไปดอกหนึ่งแล้วอะ
อืม
แล้วก็สักพักค่ะก็มีอีกจากคนเดิมเลยคือในมอนิเตอร์อะตอนนั้นเอกเป็นคนมอนิเตอร์อยู่ดีๆอะค่ะน้องเขาก็มีอาการแบบยืนพิงกำแพงตอนนั้นพักกล้องอยู่
อืม
ค่ะ
น้องเขาก็ยืนพิงกำแพงแล้วก็ค่อยๆแบบลูดตัวลงกับกำแพงอะแล้วก็แบบปิดหน้าแบบอาการเหมือนไม่ดีอะ
เออ
ก็เลยถามเขาว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ตอนที่แบบยังไม่ได้ถ่ายน้องเขาก็บอกว่า มีผู้ชายตัวเล็กๆมานั่งข้างๆ
อืม
ใช่เขาไม่ได้ใช้คำว่าเด็กเขาบอกว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่าแบบบ้านนั้นมีกุมารทองอะไรมาก่อนด้วย
อ๋อ
อ่า
ใช่ มานั่งแบบนั่งชันเข่าอยู่ข้างๆค่ะ ก็มีเจอไปตรงเหตุการณ์นั้นอีกสักพักหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปนอนต่อในจุดเดิมอะค่ะ
อืม
พอเขานอนปุ๊บ ตรงที่เขานอนนะคะด้านบนหัวเขาอะก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับเก็บเสื้อผ้าอีก
ครับ
เขาก็เจออีกค่ะเจอน้องกุมารทองคนเดิมอะนั่งห้อยขาอยู่ข้างบนตู้เสื้อผ้า
อืม โอ้ย
ใช่คือเจอหนักมากก็คือน้องเขาก็แบบนอนแบบก้มแบบปิดอะไรอย่างเงี้ยปิดไปเลย
อืม
อืม
ปิดหน้าไปเลย
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณแบบ หลายนาทีนะคะก็มีการถามย้ำอีกว่าเอ้ยเขายังอยู่หรือเปล่าน้องเขาก็แบบค่อยๆแบบปัดผมแล้วแบบเงยขึ้นไปมองอะ แล้วก็แบบรีบกลับมาแล้วก็บอกว่ายังอยู่ค่ะ
โอ้ย
อืม
ใช่คืออยู่นานมาก
อืม
ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนนั้นทุกคนกำลังนอนอยู่นอนแบบปกติเลยค่ะที่แบบว่านอนตามจุดอยู่ดีๆอ่ะน้องคนเนี้ยเขาก็วิ่งแล้วก็กรีดลงบันไดดังแบบอ้าแล้วก็แบบมีเสียงอะไรแบบตุ๊ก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 เสียงดังมากทุกคนก็เลยแบบอุ้ยตกใจนึกว่าน้องตกบันไดค่ะ
อืม
ก็มารวมกันที่กลางบ้านแล้วน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบพอดีตอนจังหวะที่เขาแบบกำลังจะเดินลงมาด้านล่างอะค่ะเขามองไปมันจะเป็นตรงชานพักบันไดตรงกลางบ้าน แล้วด้านซ้ายอะค่ะมันจะมีช่องหน้าต่างที่แบบผลักออกไปได้สำหรับระบายอากาศประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วน้องเขามองออกไปเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิง
อืม
ผมยาวๆเลยอยู่ด้านนอก
เออ
ใช่เขาพูดแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็เลยแบบตกใจแล้วก็วิ่งลงมาแล้วพอทุกคนมารวมกันอะให้น้องเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นแบบนี้แบบนี้ แล้วน้องเขาด้วยความที่แบบยังตกใจมาก
อืม
ก็เลยมีน้องในทีมอีกคนนึงที่นอนอยู่ด้านล่างแล้วเห็นเหตุการณ์ว่าเขาวิ่งลงมายังไงค่ะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเมื่อกี้น้องเขาลงมาแบบไหน
อืม
น้องคนนั้นก็เลยแบบขึ้นไปกลางบันไดแล้วก็แบบเนี่ยเมื่อกี้เขาก็มองไปทางซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบตกใจแล้วก็กรี๊ดอ้าแล้วก็วิ่งแบบตุ๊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 บลงมาแบบเร็วมาก ใช่เขาก็สาธิตเหตุการณ์ให้ดู
เออ
ซึ่งไอตอนที่สาธิตเนี่ยค่ะพออันนั้นวันนั้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแบบว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ยิบย่อยมีเสียงคนกรี๊ดบ้างมีโน่นมีนี่
อืม
ไปตามภาษาแต่ว่าหลังจากที่คลิปนี้ค่ะได้ฉายออกไป
อืม
มันจะมีคอมเมนต์จากแฟนคลับเยอะมากว่านาทีที่ประมาณ 25.53
ค่ะ
เห็นเงาหน้าคนที่หน้าต่าง
อืม
ใช่ อันนี้ถ่ายติดจริง
ใช่ ซึ่งจังหวะนั้นนะคะก็คือจังหวะที่น้องคนที่ขึ้นไปสาธิตแทนนะคะ
เออ
กำลังเดินทำท่าให้ดูอยู่ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้
แล้วเขาก็
ย
ใช่ ใช่เขาก็เหมือนโผล่หน้ามาอย่างนี้ค่ะ
ๆใช่
โอ้ย
แล้วพอน้องเขากำลังเดินลงหน้าก็ค่อยๆหันออกมาอย่างเงี้ย
อ
แล้วก็หายืไป
อืม
ม
ต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกอ่ะเหมือนกับว่าผมนั่งดูคอมเมนต์ว่าแบบคนปักเวลานี้เต็มเลยผมเลยปักเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลย
อ่ะ
ถามทีมงานว่ามึงใส่เอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าวะ
ใช่
ผมบอกทีมงานผมไม่ได้ใส่พี่ทีมงานเขาเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เออเออ
ผมก็เลยไปดู
อ่า
เออ
ฟุตดิบที่ถ่ายมา
อืม
ติดจริง
ใช่ ใช่
โอ
ๆและเราอ่ะก็มีอีกคลิปหนึ่งไปพิสูจน์ด้วยกันแบบว่าใส่แบบไอ้เขาเรียกว่าใส่แล้วใส่ขาวดำใส่
้
เอาไป
เขียวอะไรดู
เออ
อ่าอ่าปรับสงปรับแสง
ลีกันแบบชิบหายเนี่ยมันมีจริงๆนะฮะชื่อ
ใช่
Epic Ghost Camp บ้าน MNJ TV ฮะ
อ่
อืม
ตอนแรกผมก็แบบตอนแรกไม่เห็นด้วยซ้ำเห็นจากที่คนดูเขาปักกันยับ
า
ใช่
เลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ฮะเป็นหน้าผีเลยฮะ
แล้วเราก็
แสดงว่าเราเข้าไปในห้องตัดเนี่ยเราก็พยายามจะพิสูจน์ว่ามันเป็นการหักเหของแสงหรือเปล่าอะไรหรือเป่
ใช
ใช่ครับ
ล่าอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าใช่
ไม่ใช่ครับหาไม่ได้คำตอบแล้วก็กลับไปหาที่เดิมแบบยืนแบบตำแหน่งเดิมอะไรก็กลับมาทำไม่ได้
เออ
ใช
เนี่ยฮะ
่
อืม
ติดเป็นหน้าอย่างนี้เลยฮะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนะ
ต้องดูในคลิปมันจะมีคนปักเวลาอยู่นะครับทีม
25.53ใช่ไหม
ใช่ประมาณ 25.53
ใช่ฮะ
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เออเออเออไหนอยากดูอ่ะอยากเห็นว้ายนี่เหรอไม่ใช่
25.53
ยังค่ะยัง
โอ้ยตกใจ
Epic Ghost Camp EP ที่ 18 นะพิสูจน์ผีเผื่อแฟนๆกำลังอยากจะ search เข้าไปดูเหมือนพวกเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนั้นก็เลย
กองคุณก็ไม่ใช่น้อยๆนะไปกันเยอะนะ
นี่
ใช่ฮะ
ไหนอะไหนอะ
ค่ะตรงหน้าต่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบแบบแบบเมื่อกี้ป่ะ
ต้องอยู่ตรง 53 ใช่ค่ะ
อ่ะ เนี่ยฮะ
ตรงหน้าต่าง
ตอนแรกผมก็ปล่อยผ่าน
เนี่ยด้านขวา <laughs>
นี่เนี่ย
หน้าคนแก่เลย
ใช
ใช่ครับ
มึง
่
น่ากลัวมาก
อุ้ยขนลุกอ่ะ
จริง
เป็นหน้าคนแต่ไม่ใช่คนแน่ๆค่ะข้างนอกเป็นหลังคาข้างนอกเป็นหลังคา
เฮ้ ย
ใช่
คือยืนไม่ได้
คือคนหาว่าเวอร์อยากให้ดูฟุตดิบผม
เออ
เราทำยังไงกันดีอ่ะเราวันนี้เราต้องไปทำบุญกันไหมอ่ะ
มันเหมือนเป็น feel แบบให้ทุกคนจินตนาการเหมือน
มันเรา อยู่ๆเราก็มีไว้
เป็นปีศาจวันฮาโลวีนอย่างเงี้ยเป็นหน้าแม่มดอ่ะ
ประมาณนั้น
ใช่แล้วคราวนี้เราไปรีกลับเป็นว่าน้องถุงแป้งอ่ะเดินลงไปแล้วและภาพยังอยู่เลย
ใช่
มันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราพิสูจน์ มันชื่อคลิปอันเนี้ยฮะถ่ายติดผี MJ กลับไปพิสูจน์อีกรอบนะฮะ
เออเออ
อันที่สอง
เนี่ย
เออ
ค่ะ
อันที่สองฮะใช่อันเนี้ยเราก็กลับมาเนี่ยนั่งดูเพราะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่งงกันหมด
โอ้ยตาย
นี่ฮะ
โอ้ย
เราก็เอามารีใส่คอมพิวเตอร์ใส่อะไร
ใช่เอาไป slow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายมันมีเนาะวิดีโอที่สุดท้ายเราทำโดยการแบบว่า
อืม
น้องอะลงไปก่อนแล้วจะหน้ายังหัน
ใช
ยังไงนั่น่เนี่ยฮะเนี่ยมันจะมีวิธีผมก็แบบเฮ้ยลองตัดดิเนี่ย
อืม
อันนี้คือเอามา slow เนี่ยน้องลงไปแล้วหน้ายังอยู่เลยค่ะ
อือหือ่
ใช
แล้วตอนที่ คนที่เขาเห็นคนแรกที่บอกว่าลงบันไดมาสิ่งที่เขาเห็นนะใช่หน้าแบบนี้ป่ะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นคนแก่นะถ้าจะไม่ผิดเขาบอกว่าเขาเป็นคนแก่
ใช่เขาบอกว่าประมาณนี้
โอ้โห
ใช่
ใช่
คนที่เห็นที่วิ่งลงมาใช่ไหมที่เขา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กรีดนะ อ๋อเพราะ
ก็คือเป็นจุดเดียวกับที่เขาเห็นนั่นแหละแล้ววิ่งลงมา
จุดเดียวกัน mark point เดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ว้าย
เกินเรื่องมากเลยอ่ะเนี้ย
ใช่อันนี้คือแบบเป็นครั้งแรกที่ถ่ายติดผีแบบชัดมาก
ใช่ ใช่แล้วก็หาคำตอบไม่ได้คือกลับไปเนี่ยกลับไปพิสูจน์ซ้ำแบบเฮ้ยเรายืนมุมนี้งงปรับไฟแบบนี้นี่คือแบบรีคลิปเก่าแบบไปนั่งทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม
เออ
ก็ไม่ได้จนแบบเออผีเหรือมั้ง
ใช่
ใช่ก็เลยจบ
แล้ว
ผีแหละ
ด้วยอย่างนั้นใช่
แล้วได้ถามกับเจ้าของบ้านไหมคะว่าเขามีเรื่องเล่าหรือมีประวัติอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงแก่ๆคนนี้
คือมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาเล่าให้ฟังอะค่ะอันนั้นไม่รู้ว่าเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าปกติอะค่ะคุณแม่เขาอะเป็นคนที่โดนผีเข้าบ่อยอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่พอมาอยู่บ้านหลังเนี้ยค่ะเขามีการเอาน้องกุมารคนนั้นแหละเข้ามาในบ้านทำให้
อืม
มีการที่แบบผีอื่นอะเข้าร่างเขาอะน้อยลงคือไม่มีเลยมีแต่น้องกุมารคนเดียวที่จะผ่านร่างเขา
อ่าอ่า
แต่ทีเนี้ยมีวันหนึ่งมีคนในทีมอะค่ะเขาซื้อของเล่นมาให้น้องหยิบ ซื้อของเล่นตัวใหม่มาให้น้องทีเนี้ยค่ะก็พอคุณแม่เห็นคุณแม่ก็แบบหยิบขึ้นมาแบบว่าเอ้ยทำท่าเหมือนดีใจ
อืม
แต่สักพักหนึ่งอะเสียงคุณแม่ก็เปลี่ยนไปค่ะกลายเป็นแบบเสียงผู้หญิงแล้วพูดว่ามึงเอาใครเข้ามาในบ้าน
เฮ้ย
ใช่คือคุณแม่เขาพูดคำนั้นออกมาแล้วเสียงก็เปลี่ยนเป็นไม่ใช่น้องซึ่งอันเนี้ยเขาก็งงกันว่าปกติอะคนที่ผ่านร่างคุณแม่พักหลังอะก็จะมีแต่น้องแล้วแ
อืม
อ๋อ
ต่ผู้หญิงคนนั้นอะไม่รู้ว่าใคร
อ
แต่พูดืคำนี้ออก
ม
อืม
มา
อื
โอ้โหอันนี้ก็
ม
อืม
ยังหาคำตอบกันไม่ได้
ใช่หาคำตอบไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ได้
อืม
follow up กับสตรีมเมอร์คนนั้นไหมคะว่าเขาคุณแม่เขายัง
โอเคไหม
มีผีเข้าอยู่ไหมหรือว่าเจออะไรอีกไหม
โอ้แต่จริงๆตอนวันที่เราไปอะค่ะก่อนหน้านั้น1 เดือนก็ยังมีการเข้าอยู่
อือหือ
ใช่เหมือนก็มันก็มีเรื่อยๆแต่แบบห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปง เอ้า ฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X